สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้น้องนัทนะคะ จากหน่วยงานศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราชค่ะ มาอยู่ที่ฟาร์มของพี่บุญรัตน์นะคะ ที่ตำบลวังอ่าง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้ก็อยากจะมาขอความรู้พี่บุญรัตน์ในเรื่องของการเลี้ยงหอยขมนะคะ เพราะว่าน้องนัทเองก็ สนใจมานานแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ พี่บุญรัตน์เลี้ยงเลี้ยงหอยขมที่ไหนนะคะ เสียงดังได้ไหมนะคะ
หอยขม
ใช่เลี้ยงในบ่อ
เลี้ยงในบ่อครับ
ผสมผสานเหรอคะ
ครับครับ
ในนี้ในบ่อบ่อนี้เลี้ยงปลาอะไรบ้างคะ
มี มีปลานิลครับปลานิล
มีปลานิลแล้วก็มีกระชังปลาดุกด้วย
ครับ แล้วก็ มีกระจังปลาดุก
ส่วนหอยขมนี่พี่บุญรัตน์ทำยังไงคะ
หอยขมให้กินอาหาร
ให้กินอาหารนะ
ไอ้ไอ้กินเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ครับ
ค่ะ ให้กินข้าวเหนียวนี่ทำยังไง นึ่งให้สุกก่อนหรือว่า
อ่า ข้าวข้าวข้าวที่เหลือแบบ ข้าวเหนียวสุก
อ๋อเป็นข้าวเหนียวสุก เป็นข้าวที่เหลือๆนะคะไม่เยอะใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
อาทิตย์ละครั้งดูใน YouTube
อ๋อ ดูมาจากใน YouTube
<laughs> ใช่ครับ
ให้กินแค่อาทิตย์ละครั้งเองนะคะ ท่านผู้ชมน้อยมากๆ
ใช่ครับ
แล้วเหมือนจะเลี้ยงง่าย เมื่อกี้มีลูกค้ามาติดต่อด้วยขอซื้อสักโลหนึ่ง
เออ
ขายยังไงคะเนี่ย
โลห้าสิบบาทครับ
โอ้โหโลห้าสิบบาท
ขายดีครับขายดี
ขายดีด้วย ค่ะ เดี๋ยวเราพาให้พี่คุณนัทพาไปชมดีกว่านะคะว่า เลี้ยงหอยอยู่แบบไหนนะคะ
เนี่ย
ของเราเป็นสายลุย <laughs> อันนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ใช่เหรอคะ
เออ ครับนี่แน่นี่แน่
ขึ้นให้พี่ๆได้ดู
เวลาเก็บก็ ยกขึ้นมา
มันจะหลุดนะคะ
หลุด
ขออนุญาต
ไป
พาให้พี่ๆได้ชมใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ จะเกาะกันอยู่อย่างนี้นะคะ ท่านผู้ชม โดยมากก็จะใช้ไม้ไผ่ที่ เก่าหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าดีป่าซีก
ใหม่ๆใหม่ๆเกาะไหมคะ
ไม่เออ
เออ อันนี้เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> แนวนี้ทั้งแนวเลยนะคะ เนี่ยรอบบ่อเลย
ใช่ใช่ครับ
ถือว่าใช้บ่อคุ้มมาก โลละห้าสิบบาทนะคะ
ห้าสิบบาท
โอ้โห นี่ทำมานานยังคะ
ทำมาไม่นานทีครับ สัก สักปีได้แล้ว
ได้ปีหนึ่งแล้วนะคะ ขายไปกี่รุ่นกี่โลได้โดยประมาณ
โอ้ขายไป ขายไปจนไม่มีจะขายแล้ว
ขายจนไม่มีจะขาย
ลูกค้าสั่งเยอะ
<laughs> สักกี่โลได้คะบ่อเท่านี้
ขายไปหลายกิโลแล้ว
อืม นะคะประมาณร้อยร้อยตารางเมตร
สัก ประมาณสี่ห้าสิบแล้ว
ร้อยตารางเมตรขายไปสักประมาณสี่ห้าสิบโลแล้วหนูว่าเยอะนะ
ครับ
เราดูเหมือนแบบนี้เหมือนกับว่า มีไม่กี่ไม้นะคะ แต่ว่าอยู่รอบบ่อเลย แต่เป็นปริมาณนี้สี่ห้าสิบโลเยอะมากนะคะ โลละห้าสิบบาทนะคะ
ช่วงนี้มันไม่ค่อยเกาะไม่รู้เป็นยังไง
ค่ะ เป็นหน้าฝนนะคะ
ครับ
ช่วงไหนเกาะเยอะคะในรอบหนึ่งปีบ้านเรา
ก่อนก่อนแต่นี้ ไม้ไผ่ยังสดอยู่เกาะ
ค่ะ อ๋อ ช่วงไม้ไผ่สดจะเกาะดีนะคะ
ครับ
ก็เป็นแนวทางเป็นไอเดียให้ท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องของศูนย์ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราชสำหรับในเรื่องหอยขมต้องขอบคุณพี่บุญรัตน์มากๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ